สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่หลายคน request กันมาเยอะมากๆเหมือนกันนะคะใน IG Story ของเรานั่นเองเนาะก็คือเป็นคลิปรีวิวลิปสติกตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ 4U2 นั่นเองนะคะ รุ่น Powder Matte Lipstick นั่นเองค่ะทุกคนเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด 12 เฉดสีเลยนะคะ จะบอกว่าสีก็คือแบบดีงามแทบทุกสีเลยนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมา swatch ให้ทุกคนดูกันแบบจุกๆเลยนะคะ ทั้ง 12 สีเลยนะ swatch ทั้งลงปากนะคะ แล้วก็ลงแขนให้ดูสีกันด้วยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัว packaging กันก่อนนะคะ มีความเป็นพลาสติกพลาสติกค่ะทุกคนแล้วก็ใสๆนิดนึงนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พูดถึงเนื้อลิปสติกกันบ้างนะคะสำหรับลิปรุ่นนี้เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อ matte นะคะทุกคน เวลาทาเขาจะเป็น feel แบบแป้งนุ่มๆนะคะ ทาง่ายเกลี่ยง่ายมากๆค่ะ แล้วก็blend ง่ายมากๆด้วยนะคะ สีชัดนะคะ ติดทนแล้วก็กลบสีปากมิดค่ะ ไม่ทำให้ปากเราตกร่องค่ะ โอเคค่ะทุกคนงั้นต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวอตทั้งหมด 12 สีกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ สีเบอร์ 01 ค่ะทุกคน Dirty Thought นะคะนี่นะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยค่ะ สีแรกนะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สีที่สวอตออกมากับสีตัวลิป แล้วก็สีที่สวอตลงปากก็คือตรงปกกันนะคะ ทุกคนก็จะมีความเป็นโทนแบบชมพูนูดๆที่ดูสุภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทาแบบว่าโทนชมพูที่ดูสุภาพ แล้วก็ชอบสีประมาณนี้นะคะ ก็สีก็น่ารักเหมือนกันค่ะมาต่อกันที่สีที่2นะคะ สีนี้ก็จะมีความเป็นแบบชมพูที่ชัดขึ้นมากว่าสีแรกนิดนึงนะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ลองทาที่ปากกัน สำหรับสีที่2นะคะก็จะมีความชมพูจ๋าขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะใครที่แบบว่ารู้สึกว่าสีแรกอาจจะแบบนูดเกินไปก็สีที่2ก็สวยมากๆเลยค่ะดูมีความสดใสขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็สวอตออกมาก็ตรงปกเหมือนเดิมค่ะสีที่ได้ก็ได้ตามนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีเบอร์03กันบ้างนะคะ อุ้ยสีนี้ก็สวยทุกคนชมพูกลีบกุหลาบนิดนึงนะคะเดี๋ยวทาลงปากกัน สำหรับสีที่3นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะชมพูกลีบกุหลาบนิดนึงนะคะสีนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะทาแล้วก็ขับผิวมากๆเหมือนกันค่ะ ต่อมาสีเบอร์04กันบ้างนะคะสีนี้แอบดูจากแท่งสวยไหมสวยนะคะเดี๋ยวเรามาทาลงปากกันค่ะ โอ้ my god สีนี้สวยมากค่ะทุกคนสีเบอร์04นะคะเป็นโทนชมพูที่ลูกหมีว่าแบบตั้งแต่สวอตมาสีเนี้ย ถูกทางเราที่สุดนะคะชมพูอมม่วงๆนิดนึงนะคะแต่ว่าทาแล้วแบบ ได้มากๆนะคะสีนี้เชียร์เชียร์เชียร์มาต่อกันที่สีเบอร์05นะคะอันนี้ตัว packaging เปลี่ยนสีนิดนึงนะคะจะมาเป็นโทนแบบว่าส้มๆแล้วนะลูกหมีสวอตออกมาแล้วนะคะสีเบอร์05เขาก็จะมีความแบบเป็นสีเหมือนส้มๆอมชมพูสี coral coral นะคะเดี๋ยวลองทาลงปากกันค่ะ นี่นะคะสีเบอร์05ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนลูกหมีว่าเป็นสีที่สวยเหมือนกันนะคะมีความแบบ coral coral นิดนึงนะคะใครที่แบบว่าชอบโทนความสดใสนะคะไม่ชอบแบบว่าทางชมพูจ๋าๆแล้วก็ส้มจ๋าๆนะคะสีนี้ก็แนะนำเหมือนกันค่ะสวยเหมือนกันนะ ต่อมานะคะมาเบอร์0 0เท่าไหร่แล้ว06ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแพคเกจิ้งสีส้มเหมือนเดิมนะคะอันนี้เขาจะเข้ามาทางโทนส้มๆแล้วนะอ่ะต่อมานะคะเบอร์06เดี๋ยวทาที่ปากให้ดูกันเลยค่ะ สำหรับสีเบอร์ 05 นะคะ ก็จะเป็นโทนแบบว่าสีส้มสดใสขึ้นมานิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่าต่างจากคอรัลสีเดิมเมื่อกี้นะ สีก่อนหน้านี้ 04 เขาจะเป็นส้มอมชมพูนะคะ อันนี้ก็คือส้มจ๋าๆเลยค่ะ แต่ว่าทาแล้วก็ไม่ได้ดูทายากนะคะ ทุกคนทาแล้วก็หน้าดูแบบดูเด็กลงด้วยนะ เป็นโทนส้มที่ดูน่ารักสดใสอะไรประมาณนี้ค่ะ สีนี้ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ในโทนส้มๆ ต่อกันที่สีเบอร์ 07 นะคะ สีนี้ก็จะเป็นแบบอมส้มเหมือนกันค่ะ อันนี้แพคเกจจิ้งจะมีความแบบมีความอมน้ำตาลเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนจะสีต่างจากแพคเกจจิ้งอันสีเบอร์ 06 กับ 07 นะ 06 07 จะเป็นอมส้มๆค่ะนะคะ สีประมาณนี้เลย นี่ถ้าเทียบกับทุกๆสีนะ เป็นแบบอมมีความอมน้ำตาลเข้ามานิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สีนี้ก็จะมีความแบบแซ่บๆขึ้นมานิดนึงนะคะ ในโทนส้มๆเนาะ แล้วก็ดูแบบว่าขับผิวมากๆนะคะ ทาแล้วฟันขาวมากๆค่ะ ทุกคน สีที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ กันที่สีเบอร์ 08 กันบ้างนะคะ ตั้งแต่ทามาแบบว่าจนถึงสีเบอร์ 08 แล้วนะคะ คือทาลบทาลบแบบไม่แสบปากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เนื้อลิปเขาแบบลื่นเกลี่ยง่ายมากๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทาสีเบอร์ 08 กันนะคะ นี่นะคะสีเบอร์ 08 ค่ะทุกคน ส้มๆอิดๆนะคะ ส้มอมน้ำตาลอมแดงนั่นเองค่ะ ทามาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีนี้ก็เป็นสีที่สวยเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบโทนแบบว่าส้มๆอิดๆนิดนึงนะคะ ก็แนะนำสีเบอร์ 08 เลยค่ะ สีสวยมากๆเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่สีเบอร์ 09 นะคะ เข้าโทนน้ำตาลแล้วนะคะ ทุกคน สีแพคเกจจิ้งก็คือเข้มขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทากันค่ะ เฮ้ยสีนี้ต้องสวยมากๆแน่ๆเลยอ่ะทุกคน สีแบบแค่หมุนขึ้นมาก็คือน่าจะแบบใช่สไตล์เราหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาทาลงปากกันค่ะ โอ้ my god ทุกคนสีเบอร์ 09 นะคะ สวยมากใช้คำว่าสวยมากนะคะ เป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีความอมส้มนิดนึงนะคะ แต่ว่าตุ่นๆด้วยนะ สีนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคนเชียร์มากสีเบอร์ 09 นะคะ สวยตะโกนค่ะ ใกล้จะถึงสีสุดท้ายแล้วนะคะ เดินทางมาถึงสีที่ 10 แล้วนะคะทาดา เดี๋ยวเรามาทากันค่ะโอ้สีนี้ก็ดูเหมือนจะสวยนะคะ เป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลเลยนะคะ คนสีนี้จะเป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลเลยนะคะ น้ำตาลตุ่นๆเนาะก็จะสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ลูกหมีว่ามันเป็นน้ำตาลที่สามารถทาได้นะคะ ไม่ได้แบบดูน้ำตาลจนน่ากลัวอะไรเงี้ยเป็นน้ำตาลที่สวยค่ะ สีนี้ก็สวย สีเบอร์ 11 นะคะ สีนี้จะเป็นแบบอมแดงๆกันบ้างแล้วค่ะ นี่นะคะสีเบอร์ 11 ค่ะทุกคนสีนี้ก็เป็นสีที่แบบสวยนะคะ เป็นโทนแดงนะคะ มีความแบบแดงกำๆนิดนึงนะคะ ตามสไตล์สาวเกาหลีอะไรแบบนี้เนาะทาแล้วก็ดูแบบขับผิวมากๆเลยนะคะ ได้ลุคที่แบบ จึ้งอยู่นะสีนี้สวยค่ะสวยเดินทางมาถึงสีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนสีเบอร์ 12 ค่ะ เดี๋ยวเรามาทากันค่ะนี่นะคะ สีนี้ก็แบบสวยเหมือนกันนะ สวยแทบทุกสีเลยทุกคนตั้งแต่สวอตมาคือแบบ ชอบแทบทุกสีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีบอกด้วยว่าเราชอบสีไหนแบบว่าเป็น favorite นะคะก็มีในใจอยู่แล้วนะแบบ 3-4 สีได้มั้งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวทาเบอร์ 12 ก่อนค่ะ สำหรับสีเบอร์ 12 นะคะ สีนี้สวยมากอีกแล้วค่ะทุกคนเป็นแบบแดงแล้วก็มีความอมน้ำตาลนิดนึงนะคะ จะสีแบบอมน้ำตาลมากกว่าเบอร์ 11 นะคะ ถ้าเกิดชอบแดงแบบสดๆนิดนึงก็ 11 ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบแบบมีความตุ่นๆน้ำตาล 12 เลยค่ะ สวยมากๆค่ะทุกคน ถึงเวลาเฉลยแล้วนะคะว่าสีที่เราคัดเลือกมาเป็นสีที่เราแบบว่า favorite อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับสีแรกนะคะที่ลูกหมีชอบนะก็จะเป็นสีเบอร์ 04 ค่ะทุกคน limited edition นะคะ ถ้าเป็นโทนแบบว่าโทนแรกๆแบบชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีชอบสีเบอร์ 04 มันจะเป็นชมพูที่มีความแบบกำๆอมม่วงๆนิดนึงนะคะ ทาแล้วก็สวยมากๆเลยสีนี้คือแบบชอบนะคะแล้วก็ชอบสีเบอร์ 09 นะคะ สี Vodka and Soda ค่ะ ชื่อสีกินขาดไหมชื่อสีกินขาดนะคะ สีนี้เขาก็จะเป็นแบบโทนน้ำตาลน้ำตาลอมส้มๆนะคะ เป็นแบบน้ำตาล earth tone อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งลูกหมีว่าสีนี้สวยมากๆเหมือนกันค่ะ เป็นสีที่แบบเราว่า สวยนะคะ เราชอบอ่ะประมาณนี้ แล้วก็มีสีเบอร์ 10 นะคะ สีเบอร์ 10 ค่ะ Early Afternoon นะคะ น้ำตาลน้ำตาลขึ้นมาค่ะ น้ำตาลชัดมากกว่า 09 นะ แต่ลูกหมีว่าสีนี้ก็ถ้าเกิดทาอ่อนๆ หรือว่าไม่ได้บิวทับมากก็สวย หรือว่าบิวทับก็จะได้แบบลุคที่ดูน้ำตาลชัดขึ้นมานะคะ แล้วก็สีสุดท้ายที่เราชอบนะคะ ก็คือสีเบอร์ 12 ค่ะ Midnight Martini นะคะ แดงกำๆที่มีความอมน้ำตาลนิดนึงก็คือสีที่ลูกหมีทาอยู่ในตอนนี้เลยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็น4สี favorite ของลูกหมีนะคะ มีแบบว่าเหมือนเพื่อนๆคนไหนที่แคปไว้กันหรือเปล่าคะทุกคน หวังว่าคลิปวิดีโอ swatch สีลิปสติกของ 4U2 รุ่น Powder Matte Lipstick ของลูกหมีในคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันเนาะใครที่แบบว่ากำลังตามหารีวิวของลิปสติกรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ลองดูคลิปของลูกหมีเพื่อเป็นการแบบว่าประกอบในการตัดสินใจของเพื่อนๆกันก็ได้นะคะสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะ ก็ราคาเพียงแค่ 159 บาทเท่านั้นนะ ส่วนตัวคือจริงๆชอบแทบทุกสีเลยนะคะ ก็แบบ ชอบแทบทุกสีคือเนื้อดีราคาน่ารักนะคะ แบบแนะนำมากๆนะคะ ทุกคนเชียร์ว่าทุกคนควรจะมีคนละแบบ 1 2 3 4 5 หรือจะเหมาทั้งหมด 12 สีเลยก็ได้นะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เรามารีวิวอะไรอีก หรือว่ามา swatch สีลิปสติกของอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกลูกหมีกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมค่ะ ที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ